ซึ่งธรรมชาติต้องใช้เวลาฟื้นฟูไม่ต่ำกว่า 4 เดือน ถึงจะเข้าสู่สภาวะปกติ กริชยูโซถ่ายภาพประพิพันธ์บำรุงศิลป์
บานมามานี่แล้วค่ะ
จิบานครับ หยุดเลยมานี่เลยเร็ว
สำหรับเรื่องโครงการวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดบางไทรนี้สำคัญนะครับคุณผู้ชมนอกจากเจ้าหน้าที่เขาจะลงพื้นที่ไปคอยจับปลาที่บอบช้ำขึ้นมา
จิบานเอ้ยแมวมาจิบาน เฮ้ย
แล้วก็ฟื้นฟูแล้ว ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เองเวลาไปเจอปลาลอยคอขึ้นมาดูลักษณะแล้วจะป่วยเนี่ยก็มักจะเอากลับมาที่ที่สถาบันแห่งนี้
เดี๋ยวป้าตีเลยจิบานมานี่
เยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูก่อนจะปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติท่านผอศูนย์บอกกับเรานะครับว่าจากเหตุการณ์ในครั้งนี้มนุษย์ไม่ต้องไปทำอะไรครับเพราะว่าธรรมชาติจะฟื้นฟูแล้วก็ปรับสมดุลให้
เร็วร้อยให้หมดเลยเยลิ
น้ำเจ้าพระยาได้ด้วยตัวของมันเองครับ
ปลาที่ตายเนี่ยเกิดจากที่ว่าขึ้นหายใจไม่ไม่ได้นะครับ แต่ปลาที่อยู่นอกเขตไปเนี่ย
เก่งจังเลย
ก็ยังมีพันธุ์พวกนี้ตามปกติอยู่ ปลาที่ส่วนอื่นที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็จะทยอยเข้ามาแล้วก็แพร่พันธุ์ออกลูกหลานต่อไป ก็จะเกิดการสมดุลอย่างอย่างเช่นนะครับ
ทีนี้เก่งจังเลย
ปลาบางอย่างมันจะเป็นอาหารของกันและกันอย่างเงี้ยนะฮะถ้าปลาชนิดไหนเอ่อตายนะฮะอีกตัวหนึ่งก็จะขาดอาหารไปแต่ธรรมชาติก็จะปรับตัวของของ
เก่งมากเลย
นี่นี่นี่เยเล่เยเล่หยุดครับหยุดเยเล่มือมือมือ
คุณผู้ชมครับสำหรับแม่น้ำเจ้าพระยานั้นถ้าจะไล่มาจุดเริ่มต้นก็คือที่ปากน้ำโพนคร.
มือเยเล่